รับรองแล้วตรงนี้จะเป็นรอ รอธนาคารอย่างเดียว เดี๋ยวคิวที่พี่จับไว้เนี่ย อ่าคิวนี้รอ ยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบเจ็ด มีคนเซ็นรับรองแล้ว ผม เอ่อกรณีนี้ยังไม่ได้รับรอง มาแล้ว ถ้าเทศบาลเซ็นมาแล้วผมไม่ต้องเสียเพราะธนาคารเนี่ย
อันนี้ก็เป็นลงเบอร์โทรเราใช่ไหม
ครับสวัสดีครับก็ ในในห้วงเวลานี้ก็คือเป็นห้วงของการลงทะเบียนผู้ประกอบการคนละครึ่งพลัสนะครับในส่วนของอำเภอศรีราชาโดยท่านวีกิจมานะโรจน์กิจในอำเภอศรีราชาก็ได้อำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของอำเภอศรีราชาด้วย การให้ความร่วมมือแล้วก็ร่วมมือกันกับ ธนาคารกรุงไทยสาขาเขตชลบุรีนะครับให้ความร่วมมือในการที่จะอำนวยความสะดวกให้ พี่น้องประชาชนผู้ประกอบการในพื้นที่ด้วยการเปิดห้องประชุมชั้นสองนะครับของที่ว่าการอำเภอศรีราชาให้บริการรับลงทะเบียนครบจบที่เดียวนะครับก็คือตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เวลา เก้าโมงถึงสี่โมงของทุกๆวันนะครับก็ พี่น้องผู้ประกอบการในพื้นที่ของศรีราชาที่จะลงทะเบียน เป็นผู้ประกอบการก็สามารถจะมาลงทะเบียนที่ว่าการอำเภอศรีราชาใน ที่ห้องประชุมชั้นสองก็จะครบจบที่เดียวมีธนาคารมาให้บริการที่นี้ด้วยนะครับ ในส่วนเอกสารที่ต้องเตรียมมานะก็ต้องมีบัตร บัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็มีรูปถ่ายของผู้ประกอบการที่อยู่ในร้าน หรือว่ารูปที่ยืนอยู่ภายในร้านนะครับ แล้วก็กรณีเป็นนิติบุคคลก็มีหนังสือรับรองนิติบุคคลที่อายุไม่เกิน หก เดือนนะครับ แล้วก็ ใบสมัคร ถ้าเกิดท่านไม่ได้เตรียมใบสมัครมาเอง ก็สามารถมากรอกใบสมัครที่ได้ทางธนาคารมี เอกสารใบสมัครให้ทุกท่านได้มากรอกที่นี่ แล้วก็มีจุดที่สามารถที่จะนั่งกรอกเอกสารได้ที่นี่ครับ